สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปชมการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนบ้านเขาวง ไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเขาวงได้รับการสนับสนุน Notebook for Education จากมูลนิธิ CONNEXT ED เป็นจำนวน 156 เครื่อง ซึ่งนำมาจัดการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนได้ใช้แพลตฟอร์ม Upskill ONET เว็บไซต์ทูปลูกปัญญา 2SIS และการสืบค้นหาข้อมูลที่นักเรียนสนใจ จึงเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผลงานที่ได้รับจากการสอบการแข่งขันศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ปี 2563 ได้รับรางวัล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง
เรียนออนไลน์โดยใช้ VLearn ไว้ส่งงานหรือรับงานจากคุณครู และเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆ VRoom เอาไว้เรียนออนไลน์ ซึ่งมีครูคอยสอนอยู่ในคาบค่ะ หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ โชคดีที่ได้โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษามาค้นหาความรู้ว่าต้องเรียนสายไหน เตรียมตัวอย่างไรบ้าง จะได้เข้าสอบเรียนพยาบาลได้อย่างถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กชายสุพรรณพาสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเขาวง ขอขอบคุณมูลนิธิ CONNEXT ED ที่มอบโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาแก่โรงเรียนบ้านเขาวง ขอบคุณครับ